หัง ภันเต
เตสาหัง ภันเต
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
ตัง ภควันตัง
ตัง ภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
มังพุทธมามกัง
มังพุทธมามกัง
สังโฆธาเรตุ
สังโฆธาเรตุ
อัจฉตะเค
อัจฉตะเค
ปานุเปตัง
ปานุเปตัง
สรณังคตัง
สรณังคตัง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอถึง
ข้าพเจ้าขอถึง
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว
กับทั้งพระธรรม
กับทั้งพระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะปฏิบัติตนสมเป็นพุทธมามกะ
จะปฏิบัติตนสมเป็นพุทธมามกะ
ผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย
ผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย
ตั้งใจรักษาศีล
ตั้งใจรักษาศีล
ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว
ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว
ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา
ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา
มันสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนา
มันสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนา
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำอาราธนาศีลห้าเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
We would like to invite everyone to request from the Sangha to take refuge and to observe the five precepts.
法会恭请诸位众信大德向僧团请求受持三皈依五戒。
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจ สีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังส สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา